มันต้องดูที่สมการการเมืองด้วย
คณิตศาสตร์ทางการเมืองบอกว่าไง
คณิตศาสตร์การเมืองด้วยตอนนี้สภาเนี่ย495นะ
495 หลังจากรับรองสสกล้าธรรมที่นครศรีธรรมราช
ที่นครแล้วป่ะถ้ากลับไปกล้าไอ้เป็น495นะมาดูก่อนสมมติฐานพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยไม่มีภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ ภูมิใจไทยเหลือ69ไม่ใช่70
เนี่ยก็254นะ
254 255
254เนี่ยยังไม่นับของไอ้อะไรนะประชาชนที่อยู่กับผู้กองนะ ของผู้กอง
ยังไม่นับงูเห่า11ที่กล้าทำบอก
ตอนนี้กล้าทำเนี่ยตัวเลข25แต่ถ้านับที่ชลบุรีด้วยเนี่ยของนะ
26
26แล้วก็มี
26
และก็มีงูเห่าอีก 11 37
โอ้เท่าไหร่อ่ะ โอ้เพราะนั้นตัวเลขนี้มันมากกว่า254
37
ถูกต้อง
ผมอะนะพี่วี
มันก็จะเท่ากับว่าตัวเลขนี้ต้องบวกไป 12 เท่ากับ266
12อีกเหรอเป็น 266เอามาดูเนี่ย495เนี่ยครึ่งของ495คือ248เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 2 เท่าไหร่
248 เกินครึ่ง2 266
โอ้ไหวไหมกัน
ไหว
แต่ผมอะ
26ไหว
มองอีกแบบผมอะเป็นคนที่ ชอบในตัวเลขที่มันเป็นจริง
เป็นยังไง
ตอนนี้รัฐบาล
ครับ
254มีภูมิใจไทยอยู่69เสียง
อันนี้ ไม่
69
กรณีภูมิใจออก
ท
ออกี
นี้พี่ช้างบอกงูเห่าโน่นนี่นั่นผมไม่นับงูเห่าผมนับความจริงเอา 69ออก
ความจริง 69 69ออกมันจริงๆก็ต้องเป็น255นะ255เนี่ย มันเกินครึ่งมาเท่าไหร่
อันนี้ครึ่งหนึ่งคือ 248
25 248พอ255แปลว่าเกินครึ่งไป18
ไหวไหมเกิน18 ไหวไหม
อ๋อยังไหวอยู่
ไหวอยู่
ยังไม่นับแบบ
เพราะไปกลับมัน36
ไม่ นับงูเห่าที่ฝากไว้
อ๋อ
ถูกต้อง
ไม่นับงูเห่า
ไม่นับนี่ไหมถามว่าไทยสร้างไทยเนี่ย
5 คน
5เสียงจาก6 5เนี่ยอยู่
ไอ้นี่แน่นอน
อันนั้นอยู่ใน11นั่นแหละ
อยู่ใน11
อ๋ออยู่ในเวียดเหรอ อ๋อ
และยังไม่นับ19เสียงที่คุณทักษิณเพิ่งทอดไมตรีไป
พรรคพลังประชารัฐ
<laughs>
เพื่อทำ
อ๋อ
มันเกิน18มันน้อยไปไหมยังต้องตั้ง 30อ่ะ
นี่
ไปกลับต้องไปกลับ
คุณทำเอาเรื่องเดียวเสียวไปทั้งบางเลยนะ แค่ทอดไมตรีนิดเดียวอ่ะ16 17เสียงของลุงป้อมอ่ะ
เนี่ย
จะไปหนุนรัฐบาลเลยนะ
คือตอนนี้เนี่ยลุงป้อมไม่ไป19เสียงไงนะครึ่งหนึ่งของ19ก็ไปอยู่อยู่แล้ว
โอ
ไม่อยู่แล้วใช่ไหม้
ยเพราะฉะนั้นคนหนาวนะไม่ใช่เพื่อไทยแล้วตอนเนี้ย
แต่อย่าลืมนะก่อนหน้านี้ว่าใน19ของลุงป้อมเนี่ย5-6เสียงเนี่ยภูมิใจไทยเขาทอดไมตรีอยู่นะ จำได้ไหม
อ๋อ
แต่กรณีพี่วี
ภูมิใจไทยทอดไมตรี
ไอ้5-6เสียงนั้นถึงทอดไมตรีนะคนที่ไปตกปากรับคำอ่ะเขาเป็นเสือ
นี่พี่วี
เขาจะลงมือทำเมื่อเหยื่อเนี่ยอยู่ในอ้อมกอด
อ๋อเหรอ
ในขณะที่ทอดไมตรีตอนเป็นมีอำนาจรัฐถ้า เกิดถอนตัวไปเป็นฝ่ายค้าน
ไม่มีแล้ว
มีอำนาจที่จะทอดไมตรีไหม
ไม่มีครับ
นะและ กรณีที่รวมไทยสร้างชาติก็ประกาศหึ่มว่าถ้าเปลี่ยนเขาจะออกอ่ะ
บางคนรัฐมนตรีบางคนบอก
กี่เสียง
ตอนนี้มัน36ใช่ไหมแบ่งครึ่ง
36
ไม่ใช่
ครึ่งจริงป่ะ
อยู่ เอาตามเนี่ยสสรวมไทยสร้างชาติอยู่กับหัวหน้าพรรคกี่คน
ไม่เกิน5คน
5 คนเสียคน
เอางี้ ฟังหัวหน้าพรรคบอกว่าเขามี 4-5 คน แต่ผมว่าเนื้อแท้จริงๆนะไม่เกิน2 คน
คุณก็เกินไป
เอาจริงๆเนื้อแท้จริงไม่เกิน2
คุณก็เยอะไปคุณก็น้อยไป
คน
คือหลักการอย่างนี้นะครับ
ครับ
ไม่มีสสไม่อยากอยู่กับผู้ไม่มีอำนาจ
ใช่ไหม
เพราะผู้ไม่มีอำนาจบันดาลทรัพยากรให้ไปหาเสียงไม่ได้
ซึ่งเอาก็จริงถ้าพูดแบบนี้เอาก็จริงถึงแม้ว่าเพื่อไทยเอามหาไทยมาเนี่ย
ครับ
ภูมิใจไทยอาจจะไม่ถอนก็ได้นะ ไม่เป็นแฟนกันนะ
เขาวัดแล้วนะมีการวิเคราะห์กันในพรรคเพื่อไทยทั้งในพรรคและนอกพรรคนะทั้งในพรรคที่เดี๋ยวนี้ถนนอยู่ถนนวิภาวดีนะและนอกพรรคอยู่จันทร์ส่องหล้าเนี่ยวิเคราะห์กันหมดแล้ว
ไม่ถอน
ไม่ถอน
ว่า
แต่นี่ฝั่งเพื่อไทยวิเคราะห์นะฝั่งเนื้อในในภูมิใจไทยเองก็แตกกัน
ก็แตกครับ
ความคิดก็แตกแยกกันเยอะนะ
เนื้อในของภูมิใจไทยเมื่อไหร่ถอนนะ
นะ
มันจะมีกลุ่มหนึ่ง
ไปตั้งพรรคใหม่เหรอ
แตก
แตก
แตกใช่ไหม
รอบที่แล้วเนี่ยเขายันเลยนะว่าถ้ายังเป็นแบบนี้แล้วมีแนวคิดที่จะถอนเนี่ย ไม่เอาด้วย
เพราะแบบนี้ยิ่งมีกรณีของสวด้วยไง
ใช่
มีบางชื่อถูกเรียกนักการเมืองนะเช่นกรณีคุณนภินทรอ่ะ
ถูกผูกพัน
นี่คุณทักษิณพูดว่ายังไงนะ ตัวเองโดน112เพราะเขาเอาเบ็ดไปเกี่ยวไว้ใช่ไหม
ใช่
กรณีของฝ่ายการเมืองก็เช่นกันครับถ้าเอาไปเกี่ยวเมื่อไหร่การที่จะแตกจากรัฐบาลที่ใช้อำนาจอ่ะยากครับ
ไม่แต่ปัญหา
มีคนบอกผมอย่างนี้นะ ไม่รู้เกี่ยวกันไหมผมไม่รู้นะว่าบอกว่าถ้าไม่มีอำนาจไม่อยู่ในรัฐบาลเนี่ยโดนล้างหมด
ผมรู้ในว่าเถียงใคร เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตอนนี้เบ็ดไปเกี่ยวเฉพาะคุณนภินทร
ไม่เบ็ดไปเกี่ยวพรรค
แต่ ก็ได้พรรคแต่ว่า
เบ็ดยังไปเกี่ยวนอหนูเบ็ดยังไปเกี่ยวชอช้างเบ็ดยังไปเกี่ยว
ลูกแบดลูกแชมป์
ลูกแบดลูกแชมป์
แต่
แต่เบ็ดเนี้ยน่ะยังไม่ โยนลงไป
ไม่แต่ปัญหาคือยังไม่ออกมา
คุณทักษิณบอกว่าไงถ้ากระบวนการมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วให้มันเดินไปตามนั้นเห็นไหม
ยังไม่ออกมา
สัญญาณมันชัดสัญญาณชัดๆของคุณทักษิณบอกว่าความขัดแย้งที่ทำให้น้ำเงินกับแดงอ่ะมันมีปัญหาตอนนี้เพราะมีคนปั่นแดงกับน้ำเงินรวมกันเป็นม่วงนั่นแหละถามว่าคนปั่นนะใคร
ปั่นด้วยนะ
พี่โอ
ผมว่าพี่วี
ไม่ใช่ผมไม่ได้ปั่น
ไม่ใช่พวกเราทั้งสามคนนะแต่คุณทักษิณหมายถึงคนอยู่ข้างหลังคือนายพลสอนั่นแหละ
ผมเนี่ย ผมไม่ได้ปั่นผมสร้างสรรค์ ส่วน
อีกทีสิ
ใช่เหรอ
ตรงเป๊ะไหมนายพลสอ
โอ้โหนี่เขาแปลความกันหลายดอกนะดอกแรกแปลความไปถึงนู้น
ไม่
แปลความไปถึงป่าป่าสงบอยู่นะ
เฮ้ย
ป่าเนี่ย
ป่าเนี่ยลื่นล้มอยู่
ลื่นล้มอยู่
ไม่วันก่อนคุณทักษิณก็แสดงความห่วงใยไปแล้วแล้วเห็นยังลุงป้อมเนี่ยขอบคุณกลับมานะ
ขอบคุณ
ลุงป้อมไม่ใช่แล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าคุณทักษิณกำลังเป็นพ่อครัวทอดไมตรี
ไม่ใช่แล้ว
ทอดไมตรีที่พลังประชารัฐเพราะนั้นใครบอกว่าพลังประชารัฐเข้าร่วมครม.ไม่ได้อย่าเพิ่งปิดประตูอย่าเพิ่งปิดประตู
ใช่ เกมนี้ใช่
ใช่ไหม
ทีนี้ถ้าปั่นเป็นนายพลสอที่ส่งสัญญาณตรงๆเลยใช่ไหม
ใช่ โอ้โห
ในยะปั่นเนี่ยหมายถึงคนที่เป็นนักการเมืองที่อยากเข้าสู่เก้าอี้ด้วยไหม
ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะ
ไม่น่าถึงขนาดนั้นนะ
ไม่น่าคือไม่น่าจะมีพลังถึงขนาดนั้น เพราะถ้าแค่นักการเมืองปั่นเนี่ย
เอาผมเดาความหมายคุณทักษิณไม่ได้หมายถึงนักการเมืองพวกนี้หรอก
นักการเมือง โอ้ไม่ถึง
ไป
โอ้
across the board behind the scene
คุณทักษิณไม่สู้กับเด็กๆพวกนี้หรอก
ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่บางคนก็บอกว่าไอ้คนนู้นปั่นในพรรคเพื่อให้แตกหักไม่ใช่ไม่ถึงหรอกคือถ้านักการเมืองปั่นเนี่ยคุณทักษิณเอาอยู่ถูก
ไม่หรอก
<laughs> แต่สิ่งที่คุณทักษิณคุณไม่อยู่แต่ใหญ่กว่านักการเมือง
ใช่
นั่นคือสัญญาณปั่นส่งไปตรงๆครับ
ครับ
ว่าไม่มีปัญหาคุณปั่นไปก็ไม่มีปัญหา
ความขัดแย้งระหว่างแดงน้ำเงินเนี่ยถึงแม้ว่าคุณทักษิณบอกไม่มีอะไรเกิดปัญหาความแย้งเพราะมีคนปั่นจริงๆเข้าใจกันดีแต่ถ้าดู การประชุมครม.และบรรยากาศครม.
หลังสุด
หลายๆครั้งมีครั้งก่อนนู้นก็บอกว่าอึมครึมมากไม่ค่อยพูดอะไรกัน
ไม่ค่อยพูด
แล้วยิ่งหลังๆ
ไม่ใช่ไม่ค่อยพูดอย่างเดียวคนที่เป็นรองนายกมีที่ทำงานสองที่ใช่ไหม
ใช่
ไม่เข้าประชุมครม.อยู่ห้องทำงาน
องตะวันแล้วยิ่งล่าสุดเนี่ยลาเยอะมากเลยนะ
นี่
ลาเยอะมากเลยนะ
ล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีไม่ได้ทำหน้าที่เนื่องจากปฏิบัติภารกิจต่างประเทศ
ต่างประเทศ
รองภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนั่งหัวโต๊ะเป็นประธาน
รักษาการนายก
รักษาการนายกปึ้งประชุมครม.ลากัน8 คนครับ
โอ้โหนี่
คนแรกคุณอนุทินชาญวีรกุลลา
ลาไปไหน
ลานะ
ลาไปไหนเพราะตอนบ่ายเนี่ยไปปปสนะ
พักผ่อนผ่าตัดตามา
อ๋อผ่าตัดตา
คนที่สองคุณรองนายกพีรพันธ์
ลาไปจีน
ลาไปจีนนี่
และไปจีนแล้วก็ไม่เข้าร่วมประชุมสภาชี้แจงงบประมาณด้วย
ปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ประเทศจีน
เหรอ
ไม่รู้ปฏิบัติภารกิจหรือไปไหนเพราะวันก่อนไปกระทรวงไปอะไรนะลาวเนี่ย
ลาว
เขาบอกไม่ได้คุยอะไรเลย
ไม่แล้วลาวก็บอกแล้วว่าทางนี้ขอไปเอง
อยากไป
แล้วก็ที่น่าใจคือตรงกับที่แบบปปช.เรียกไปชี้แจงข้อกล่าวหา
นั่นแหละ ใช่ เขาบอกว่ามีคนบอกผมว่ากระทรวงพลังงานลาวถามกระทรวงพลังงานไทยนะว่ามาทำไมเหรอ
เอานะ เอาต่อมาคนที่ลาต่อไป
คนที่สามรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
หัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์นี่สามหัวหน้าพรรคลา
ไปไหนอ่ะ
พรรคร่วมลานะ คุณเห็นภาพไหม คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
จึงรุ่งเรืองกิจรองนายกและรัฐมนตรีว่าการคมนาคม
ก็ลา ไปไหน
คงมีติดภารกิจอ่ะเพราะยังไงเขาเนื้อแน่นกับแดงอยู่แล้ว
ติดภารกิจ เนื้อเดียว
คุณประเสริฐจันทรรวงทอง
คุณประเสริฐเนี่ยไปตรวจงานที่เชียงราย
เอาเชียงรายนะคุณมาลิศอ่ะ
เห็นชัด
คุณมาลิศเนียมพงศ์
ไปต่างประเทศกับนายก
ต่างประเทศใช่ไหม
จุลพันธ์อมรวิวัฒน์
อันนี้เขาไปไหน
เชื่อว่
ไปมาเลเซีย
ไปมาเลเซีย
าฝั่งเพื่อไทยก็ติดภารกิจแน่นอน
อันนี้ไปดูงานที่มาเลเซีย ครับ
มันคือสัญญาณอย่างหนึ่ง
ครับ
สัญญาณบางประการในนัยยะทางการเมืองว่าไม่นิ่ง
เขาบอกว่า คุณทักษิณที่หายไปเป็นเดือนและพร้อมข่าวลือว่าหนีทางช่องธรรมชาติเนี่ยแต่พอวันที่27มิถุนายนมาเนี่ยจัดทุกดอกเลยจากตั้งรับก็บอกเริ่มเป็นเกมลุกเลยเพราะลุกถึงขั้นแบบวิพากษ์วิจารณ์แพทยสภา
ครับ โอ้ ลุกเลย
เอานี่นะปรากฏการณ์คุณทักษิณกรณีของปปสที่ออกหน้ามาในขณะที่นายกรัฐมนตรีไปต่างประเทศ ดับเรื่องหนึ่ง ข่าวลือที่บอกว่าคุณทักษิณหนี
และข่าวที่บอกว่ายอมคือสู้
สู้ เห็นไหมหนึ่งคือไม่หนีสองเปิดหน้าสู้
อ่ะมาดูที่ว่าจากลับเป็นรุกอะไรบ้างออกมาเปิดตัวชัดเจนไม่หนีตามข่าวลือเพราะถ้ายังไม่ออกมาพูดเนี่ยพวกสาวกต่างๆ
และหลังจากออกวันที่ 27 แล้วปรากฏตัวหลายเวที
ที่นะต่อเลยนะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย
พยายามบอกว่าฉากหน้าแดงมันไม่ขัดแย้ง ฉากหลังเนี่ยขัดแย้งเพราะมีคนปั่น
ตบบ่าใช่ไหม
ใช่ใช่
และส่งสัญญาณบอกว่าจอมปั่นน่ะ ผมไม่กลัว นี่ส่งสัญญาณชัดเจนนะ
โต้กลับแพทยสภา
แพทยสภา
ว่าบางคนแบบ
ลายหลุดในกลุ่ม
ลายออกมาแล้วนะมีข่าวมาแล้วนะลายออกมาแล้วนะ
เป็นการโต้กลับแล้วหลังจากนั้นเกิดปฏิกิริยาที่กระทรวงสาธารณสุขและคณะอนุกรรมการที่ทำหน้าที่ พิจารณาเสนอความเห็นให้ แพทยสภาพิเศษนายกพิเศษ
ตรงนี้ต้องประเมินได้เลยนะว่าคุณสมศักดิ์รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยวีโต้แน่นอน
เห็นไหม นี่ไอ้คานน่ะคานน่ะ
คุณสมศักดิ์แม้ว่าจะเป็นจบวิศวะนะแต่เป็นวิศวกรการเมืองนะ
วิศวะ คุณสมศักดิ์ดูอยู่ว่าใช่ไหม
เอานี่คุณสมศักดิ์กับเก้าอี้แข็งโป๊กแน่นอนนะ
เพราะตอนแรกเนี่ยตอนแรกเนี่ยสาธารณสุขเก้าอี้ก็อ่อนไหวนะแต่พอเจอเรื่องนี้
ครับ เงียบกิ๊บ
คุณ
เดิมเนี่ยเขาบอกว่าเอ้า คุณอนุทิน
เคยเป็นนี่
เคยเป็นเนี่ยกลับไปที่เดิม
เอามาไทยมา
เอามาไทยมาเอาสาธารณสุขไปที่เดิม
คุณสมศักดิ์
วันนี้บอกคุณอนุทินออกจากมหาดไทยไปอยู่ศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่
และคำถามคือถ้าเกิดมีปรับครม.โผครม.หักดิบนั้นเป็นยังไง
ต้องปรับใหญ่ทีเดียว
ที่ใหญ่เดียวและต้องกล้าที่จะหักดิบหรือไม่
หักดิบ
ผมว่านะถ้าปรับแบบนั้นแล้วหักดิบแบบนั้นถ้าไปนะ ปรับใหญ่เลย
ปรับใหญ่เลยเหรอ
ปรับใหญ่
ปรับใหญ่เลยรอบนี้คุณคอยดูสิ